จับตาจีนลงทุนปลูกทุเรียนในประเทศลาว หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินข่าวมาแล้วนะคะว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยค่ะมีการปลูกทุเรียนหมอนทองแล้วก็ทำการส่งออกไปประเทศจีนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยค่ะก็จะเป็นประเทศลาว ซึ่งมันน่ากลัวตรงที่ว่าประเทศจีนนายทุนจีนเขามาซื้อที่เขามาลงทุนแล้วปลูกทุเรียนเพื่อที่จะเอาไปขายยังประเทศของตัวเองอะค่ะ แต่คุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าเวลาที่จีนเขาทำอะไรเนี่ยค่ะเขาก็จะทำแบบจริงจังมากๆเลย แล้วเขาก็มีเงินทุนลงเยอะมาก ปลูกทุเรียนเนี่ยก็อาจจะปลูกเป็นหมื่นๆไร่ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรของต่างๆของเขาก็คงจะดีมากๆอะค่ะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนกังวลนะคะว่าถ้าประเทศจีนเขาลงมาเล่นเกมใหญ่ขนาดนี้แล้วคนไทยชาวสวนทุเรียนไทยจะไปต่อได้ไหม ข้อได้เปรียบของคนจีนที่มาลงทุนปลูกทุเรียนในลาวเนี่ยค่ะหนึ่งคือพอเป็นคนจีนก็จะมีทุนสูง มีเทคโนโลยีที่สูงนะคะ สามารถพัฒนาแล้วก็ทำให้ทุเรียนเขาเติบโตดูแลดีแล้วก็ลงทุนเต็มที่พร้อมไม่ง่ายเรียกว่าพร้อมเลยค่ะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็พรึบพรับขึ้นมาเต็มตา สองคือพื้นที่ในการปลูกของลาวเนี่ยค่ะเขาจะติดกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นดินฟ้าอากาศเนี่ยก็จะคล้ายๆบ้านเราอาจจะคล้ายๆจังหวัดในภาคอีสานพวกศรีสะเกษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ทุเรียนที่ได้มาเนี่ยเป็นทุเรียนที่เนื้อแห้ง แล้วก็มีรสชาติที่หวาน เพราะว่าไม่ได้มีฝนเยอะ แล้วก็เส้นใยน้อยด้วยค่ะ พวกนี้มันก็จะทำให้ดูแบบเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพ ข้อสามคือการขนส่งที่สะดวกอะค่ะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเขามีรถไฟลาวเพื่อที่ไปส่งที่เมืองจีนโดยตรงเลยอะค่ะ อย่างประเทศไทยเองเนี่ยเวลาจะส่งของส่งผลไม้อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปลงที่ลาวแล้วก็ไปขึ้นรถไฟต่อไปที่จีนอีกทีนึง มันเหมือนเราไปยืมจมูกคนอื่นหายใจ แต่ประเทศลาวอะค่ะเขาสามารถที่จะ ขนทุเรียนของเขาโดยตรงไปประเทศจีนได้ มันก็จะทำให้ค่าขนส่งของเขาเนี่ยสะดวกมากขึ้นค่ะ ข้อสี่คือเขาสามารถที่จะตัดทุเรียนแก่จัดแล้วไปส่งได้ทันทีเลยค่ะ ด้วยความที่เขามีขนส่งที่สะดวกนะคะ แล้วประเทศภูมิภาคของเขาเนี่ยก็อยู่ติดประเทศจีนมากกว่าของคนไทย ทำให้เขาไม่จำเป็นจะต้องเผื่อระยะเวลาในการเดินทางเหมือนคนไทยอย่างเงี้ย ต้องเผื่อแบบว่า เจ็ดวัน สิบวัน แล้วก็ตัดแบบว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยไม่คุณภาพเต็มที่ แต่ของเขาไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ในเมื่อเขามีขนส่งที่ดี ประเทศเขาอยู่ใกล้ ส่งได้รวดเร็ว เขาสามารถตัดแก่จัด ตัดเท่าไหร่ก็ส่งได้เลยค่ะ ข้อห้าคือรัฐบาลเขาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย เรื่องของค่าข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศอะค่ะ ซึ่งเอื้ออำนวยต่อการที่คนจีนจะมาลงทุนในประเทศลาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้การค้าสะดวกค่ะ ระหว่างรัฐกับเอกชน และข้อสุดท้ายค่ะ เขามีตลาดเป็นของตัวเอง ด้วยความที่คนจีนเขามาลงทุนเอง แล้วเอาไปขายยังประเทศของเขาเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้แหล่ง เขาจะรู้ตลาดว่าเขาจะเอาไปกระจายของได้ที่ไหนอะค่ะ มันก็ทำให้เขามีโอกาสที่จะขายได้เยอะขายได้มากกว่าของเราด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ต่อให้คนไทยจะกังวลแค่ไหนก็ตามเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราสามารถจะทำได้ก็คือต้องทำทุเรียนคุณภาพอย่างเดียวเลยค่ะ ควีนโอ๋พูดไม่รู้ตั้งกี่คลิปแล้วนะคะ บอกว่าการที่ทำทุเรียนคุณภาพเนี่ยมันจะทำให้คนกินเนี่ยติดใจ แล้วทุเรียนไทยเนี่ยเป็นทุเรียนที่อร่อยแล้วก็ส่งเป็นแบรนด์แรกๆไปยังประเทศต่างๆ คนกินแล้วเขาชอบเขาติดใจเขาเชื่อถือแล้วอะถ้าเราทำทุเรียนไม่คุณภาพมันก็จะเป็นการทำลายตัวเอง แล้วยิ่งมีเพื่อนบ้านประเทศลาวเอยเวียดนามพม่ากัมพูชามาเลคือรอบตัวเราเขาก็ส่งผลสดได้ส่งเป็นแบบแปรรูปได้มันก็จะทำให้มีการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นและสุดท้ายอะค่ะคนไทยก็จำเป็นจะต้องหาตลาดอื่นๆนอกจากที่เป็นทุเรียนลูกสดอะค่ะอาจจะขายแบบแปรรูปไหมอาจจะมาแช่แข็งไหมหรือออกเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอย่างเช่น freeze dry อย่างเช่นทอดอย่างเช่นกวนหรืออะไรที่เราสามารถขายได้ในช่วงที่ไม่ใช่ทุเรียนลูกสดอะค่ะมันจะทำให้เราเพิ่มมูลค่าแล้วก็มีสินค้าที่แตกต่างเหนือขั้นไปจากประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ